Let's go. Oh, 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 let's go.
เริ่มแล้ว NocNoc on Tour ทั่วไทย จัด Event NocNoc Fair on Tour เริ่มแห่งแรกที่ขอนแก่น คาดสร้างยอดขาย ร้อย ล้านบาท จากการเข้าถึงและตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าภาคอีสานที่ชอบความสะดวกสบายในการเลือกซื้อสินค้าตกแต่งบ้านบนแพลตฟอร์มที่มีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้น มาร่วมสร้างประสบการณ์เรื่องบ้านแบบเฉพาะตัวผ่านไอเดีย แรงบันดาลใจ พบกับสินค้าและบริการเรื่องบ้านที่ลดสูงสุดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งให้คำปรึกษาปัญหาทุกเรื่องบ้านกับ NocNoc Home Solution ในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น
ขอนแก่นเองมีการจับจ่ายใช้สอยซื้อของทางอีคอมเมิร์ซหรือว่าทางโซเชียลมีเดียมาหลายปีโดยเฉพาะช่วงโควิด การเข้ามาของแพลตฟอร์ม NocNoc สู่ขอนแก่นก็จะเป็นช่องทางให้พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นและก็จังหวัดใกล้เคียง ได้จับจ่ายใช้สอยได้เลือกซื้อสินค้าผ่านอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้อง ได้มีการเลือกซื้อเลือกหาสินค้าจำนวนมากขึ้น มีหลายช่องทางมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดได้อย่างดียิ่ง
ปัจจุบันเอง NocNoc เองเติบโตทั้งในเขตกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็รวมถึงทุกภาคด้วย แต่ว่าจากยอดขายจริงๆตัวภาคที่รองลงมาจากกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็คือภาคอีสานนะครับ โดยจังหวัดที่มียอดขายสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นจังหวัดขอนแก่น นครราชสีมา แล้วก็อุดรธานีนะครับ ก็เป็น สาม จังหวัด ทั้งหมดที่เราเองมีการลงตลาดในการทำรวมถึงตัวขอนแก่นเองที่มีการทำมาอย่างต่อเนื่องโดยเป็นปีนี้เป็นปีที่สองนะครับในการที่เข้ามาทำตลาดลงตลาดแล้วเข้ามาลงกิจกรรมต่างๆของเมือง เพราะว่าเนื่องจากว่าอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเติบโตมากๆ สินค้ากลุ่มสินค้าปรับปรุงบ้านเติบโตของ NocNoc Fair on Tour ยอดขายจะตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับสำหรับ ห้า วันนี้
Knock knock.